สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หมอมิราเคิล ช่องที่เป็นพี่สาวข้างบ้านที่ฟังเรื่องรักของคุณแบบจริงจัง ฟาดไพ่เตือนสติเพื่อให้คุณได้เข้าใจความเป็นเขาและความเป็นคุณ เพราะทุกความรักมีเหตุผลเสมอ และทุกคนมีด้านที่ไม่พูดออกมา ถ้าวันนี้คุณเห็นกองไหนก็แล้วแต่ แล้วคุณนึกถึงชื่อของเขาออกมา นั่นอาจจะเป็นคำทำนายของคุณ วันนี้ตั้งใจฟังด้วยหัวใจนะคะ เลือกเลยหนึ่งกองที่คิดว่าใช่ที่เด่นสะดุดตาสะดุดใจมากที่สุด กองที่หนึ่ง สอง และก็สาม แล้วไปฟังคำทำนายกัน สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เรามาเริ่มกันจากฝั่งเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาเชื่อว่าคุณจริงจังกับเขานะ ไม่ได้เข้ามาเล่นๆ ไม่ได้เข้ามาเพื่อพิสูจน์อะไร คุณน่ะอยากสร้างความมั่นคงร่วมกันในแบบของคุณ ถึงคุณไม่ได้พูดออกมาเยอะ แต่การกระทำของคุณน่ะมันชัด เขารู้สึกได้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาพร้อม คนที่จะลงทุนลงใจกับเขาจริงๆได้ก็คือคุณ แต่ในเวลาเดียวกันเขาคิดว่าคุณเริ่มไม่มั่นใจในอนาคตค่ะ เหมือนคุณไม่รู้ว่าเรื่องของเราอะจะไปถึงฝั่งไหม จะเป็นคู่กันไหม หรือสุดท้ายต้องแยกทางกัน ความไม่มั่นใจเนี้ยเขารับรู้ได้นะจากพลังงาน ต่อให้คุณน่ะเงียบ แต่เขาก็จะรู้ค่ะ คุณน่ะเริ่มถามตัวเองแล้วว่า เนี่ยใช่ความสัมพันธ์แบบที่ฉันรออยู่ไหม เขารู้นะว่าคุณมีเรื่องกดดันในใจ กังวล กลัวเสียเขา กลัวผิดหวัง คุณพยายามเก็บทุกอย่างไว้หมดเลย ไม่อยากให้เขารู้ว่าคุณคิดมากแค่ไหน แต่เขาก็รู้ค่ะ เขารู้ว่าคุณกำลังนอนมองเพดาน แล้วถามตัวเองว่า นี่ฉันรออะไรอยู่ เขาเชื่อว่าคุณมีความรักให้เขามากนะ แต่ความรักเนี้ยทำให้คุณเจ็บ เพราะคุณไม่รู้ว่าตัวเขาอะยืนอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารักคุณนะ แต่เขารักแบบช้าแต่มั่นคง เขาไม่ได้เป็นคนโรแมนติก แต่เขาคิดถึงคุณในแบบที่อยากอยู่ในชีวิตคุณไปยาวๆ เขาอยากให้คุณรู้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมขึ้นมา เขาก็อยากเดินไปหาอนาคตที่ชัดเจนกับคุณนะ แต่ตอนเนี้ยเขายังเดินไปข้างหน้าไม่เร็วเท่าหัวใจคุณเท่านั้นแหละนะคะ ตัวเขาเองอะยังอยู่ในจุดที่ต้องหยุดนิ่งเพื่อคิด มันไม่ใช่ว่าไม่รักนะ แต่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองจะพร้อมให้คุณทั้งหมดทั้งใจได้ไหม แล้วก็เมื่อไหร่ คุณน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคิด มันไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่เดินตามความรู้สึกอย่างเดียวนะ เขารู้ว่าถ้าเดินมาหาคุณน่ะ เขาต้องรับผิดชอบความรู้สึกคุณให้ได้ ตอนนี้เขาก็เลยเลือกที่จะรอนะคะ เพื่อไม่ทำร้ายคุณในแบบที่เขาเคยทำกับใครบางคนมาก่อน แล้วเขาก็ไม่อยากเจ็บด้วยเหมือนกัน ตัวเขาก็พยายามแหละที่จะสร้างสมดุลรักษาสมดุลระหว่างคุณกับเขาแล้วก็ชีวิตตัวเขาเอง เขากลัวว่าถ้าทุ่มเทคุณมากเกินไปทุกอย่างในชีวิตเขาจะพังค่ะ แต่ถ้าเขาถอยเขาก็กลัวจะเสียคุณเหมือนกัน ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่ง นิ่งจนแบบทำให้คุณสับสน แต่สำหรับเขาอะการนิ่งมันคือการปกป้องความเจ็บปวด เพราะว่าเขายังไม่พร้อมรับผิดชอบนั่นเองนะคะ ความจริงที่เขาไม่ได้พูดนะ เขารู้ทุกอย่างเลยแต่เขาไม่กล้าพูด เขารู้ว่าคุณรัก เขารู้คุณเจ็บ เขารู้คุณรอ แต่เขาก็ยังไม่พร้อมให้คำตอบในแบบที่คุณต้องการไง เขากลัวว่าถ้าเขาพูดความจริงออกมา มันอาจจะเป็นคำที่ทำร้ายคุณก็ได้นะ หรือมันอาจจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแบบที่กลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วอะ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบ แต่ที่เงียบก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่รัก สรุปนะ คุณรักแบบตั้งใจ แต่เขารักแบบระมัดระวัง คุณพร้อมสร้างอนาคต แต่เขายังพยายามตามหาตัวเองอยู่ ความนิ่งของเขาคือการปกป้องในความคิดของเขานะ เขารู้ว่าคุณกังวล แต่เขาก็ยังไม่กล้าพูดความจริง ถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมเขาจะเลือกคุณ แต่วันนี้เขากำลังรอให้ตัวเองมั่นคงพอก่อน เขาไม่ได้หนีคุณนะ เขาหนีความรู้สึกตัวเอง ที่ยังรับผิดชอบไม่ได้ คุณคืออนาคต แต่ตอนนี้เขายังเป็นปัจจุบันของตัวเองอยู่นะคะ ถ้าวันนี้มันตรงอ่ะ ขอให้คุณรู้ไว้นะ ไม่ใช่ทุกความเงียบคือการไม่รัก บางคนน่ะ เพราะว่ายังไม่กล้ารักในแบบที่คู่ควร เพราะฉะนั้นน่ะ รักษาหัวใจตัวเองไว้ให้ดีๆนะ สวัสดีกองที่สองทุกคนนะคะ เราลองมาดูกันนะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก่อนเลย คุณน่ะรู้สึกแบบเลือกกันแล้ว ไม่ชอบเล่นๆ คุณมองคนนี้เป็นคู่ของชีวิตแบบไม่อ้อมค้อม แต่ในความรักเนี้ย คุณมีความไม่มั่นใจว่าเขารู้สึกเท่ากับคุณไหม คุณพยายามอ่านทุกสัญญาณเลย ไม่ว่าเขาจะตอบช้า เขาจะเงียบ เขาจะดูแข็ง คุณจะคิดมากในทันทีเลยค่ะ คุณน่ะรักเขาด้วยหัวใจนะ แต่คุณมองเขาด้วยความระแวงเบาๆ ลึกๆคืออะไร คุณกลัวว่าคุณจะรักเขามากกว่าที่เขาอะรักคุณ และรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ย ต้องป้องกันตัวเองจากเขา ทั้งที่รักมากๆ แล้วก็ป้องกันตัวเองจากตัวเองด้วยเช่นกันนะ ความรู้สึกที่เขามีให้เรานะ เขาคือคนที่ความรักอะเปลี่ยนชีวิตเขาค่ะ อืม จากคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องรักเนี่ย เขาเริ่มมองเห็นอนาคต คุณไม่รู้หรอกว่าการรู้จักคุณน่ะ มันทำให้เขารื้อระบบความรักเก่าทิ้งนะ แล้วเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆค่ะ เขาไม่ใช่คนละเอียดอ่อนอะไรเลย แต่คุณน่ะคือความสบายใจชนิดที่ทำให้เขาคิดถึงอนาคตแบบบ้านและครอบครัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขารักเราในแบบจริงจัง แต่เก่งในการแสดงออกไหม ไม่ เขาไม่พูดว่าฉันรัก แต่เขาทำทุกอย่างให้มันปลอดภัย เขาเป็นคนแบบถ้าจะรักอะต้องมีอนาคต ไม่ใช่มารักกันแบบเล่นๆนะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์อีโก้ฝั่งเขาเอ่ยความคาดหวังฝั่งคุณเอ่ยมันเกิดขึ้นแน่นอน แต่รักเนี้ยมันไม่ได้พังเพราะความรู้สึก แต่มันจะพังที่การวางตัวและก็ศักดิ์ศรีนะคะ เวลามีปัญหาฝ่ายหนึ่งหันหลังแล้วก็ตัดอารมณ์ มันไม่ใช่ว่าเย็นชา แต่มันคือเกณฑ์การป้องกันตัวเท่านั้นเอง เขามีความเป็นคนที่แบบเป็นพวกเจ้าความคิด ไม่ชอบให้ใครมา control ถ้าคุณถามตรงๆเขาจะถอยนะคะ ถ้าคุณคาดหวังเยอะเขาก็จะแข็ง รักอะรักมาก แต่พูดกันไม่เป็น แล้วทำไมสองคนนี้เหมือนจะรักกันแต่เดินกันไม่เป็น รักกันนะ แต่ทีมเวิร์กไม่มี คุณกับเขามีหัวใจค่ะ แต่ไม่มีการวางแผนร่วมกัน หรือว่าวิธีการจับมือเดินอะยังมีปัญหากันอยู่ เวลามีปัญหาปุ๊บ ต่างคนต่างคิดเอง เวลารู้สึกไม่ดีปุ๊บ เก็บเงียบ จะพูดก็กลัวพัง จะเงียบก็เจ็บ สุดท้ายเลยเป็นความรักแบบอยู่ในใจ แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบสบายสบาย smooth ราบรื่น นี้แหละความเจ็บของกองเนี้ย เขารู้สึกยังไงกับเราหรอ เขารู้สึกว่าเขาทำไม่ดีในการแสดงออกนะ เขารู้ว่าคุณเจ็บค่ะ และเขาก็ยังอยากเริ่มใหม่ แต่ไม่รู้วิธีว่าจะต้องทำยังไงดี กลัวว่าถ้าจะกลับไปเนี่ย จะทำให้รักพังอีกรอบนึงไหม เขารักคุณมากนะเอาจริง แต่ไม่มั่นใจในตัวเอง ในเรื่องความสัมพันธ์นี้เลย เขามองคุณเป็นอนาคต แต่เขาไม่มั่นใจในตัวเขาว่าจะเหมาะกับอนาคตของคุณหรือเปล่า ฉะนั้นเขาก็อยากเปลี่ยนตัวเองให้เรานะ เพื่อรักของเราและรักครั้งนี้นะคะ กองเนี้ยจริงๆมันคือความรักที่แรงตั้งแต่ช่วงแรกๆที่รู้จักกันหรือคบกันด้วยซ้ำอ่ะ คุณสองคนเป็นคู่รักที่เลือกกันแล้วด้วยหัวใจ แต่แพ้กันที่อีโก้และความกลัว คุณรักกันด้วยความตั้งใจ เขาเองก็รักเราด้วยความจริงใจ แต่ไม่มีใครพูดออกมาให้ชัดเจนสักที สุดท้ายเลยกลายเป็นความรักที่อยู่ในใจลึกมาก แต่แสดงออกน้อยมากเช่นกัน pain point เลยนะคะ กลัวเสีย แต่ก็กลัวเริ่มใหม่ คุณสองคนไม่ใช่ไม่รักกันนะ แต่เป็นคนที่รักกันมากเกินกว่าจะเสี่ยงทำผิดซ้ำๆ เลยเลือกที่จะเงียบแทนที่จะจับมือกันใหม่ คำแนะนำเลยนะ ถ้าคุณยังรักอ่ะ ให้เริ่มจากความรู้สึกไม่ใช่เหตุผล อย่าถามว่าเราคืออะไร ให้ถามว่าเรารู้สึกยังไงตอนอยู่ด้วยกัน อีโก้น่ะทำร้ายรักแบบนี้เสมอนะ ท่องไว้นะคะ ถ้าคนนี้คือคู่นะ เขาจะเดินกลับมาแต่มาแบบช้าๆ เพราะเขาอยากมั่นใจว่ารักครั้งเนี้ยจะไม่พังค่ะ สวัสดีชาวกองสามนะคะ กองนี้โตกว่าอายุความรักมากๆเลยนะ คนที่เลือกกองนี้ ไม่ใช่รักที่เพิ่งเริ่ม แต่เป็นรักที่เคยผ่านบางอย่างด้วยกันมาแล้วนะคะ อืม Nine of Wands Justice The Fool ก็พูดตรงๆเลยเนาะ คุณเหนื่อยมากเลยกับรักครั้งเนี้ย แต่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้ด้วยเช่นกัน คุณผ่านความผิดหวังมาแบบหลายรอบ คุณคิดว่าครั้งนี้จะไปแล้วจริง ไปจริงๆแล้วนะ แต่สุดท้ายคุณก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มันคือความรักแบบยอมรับความจริง แต่ก็ยังเชื่อในความเป็นเรา ความรักของคุณเป็นแบบทุกอย่างต้องแฟร์ แฟร์ และแฟร์ ไม่ใช่ความรักที่ต้องยอมหมด คุณต้องการคำตอบ ต้องการความชัดเจน ไม่อยากรักแบบเดาใจ ถึงจะเจ็บ แต่ก็ยังอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คุณอยากปล่อยเรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆ อยากเดินหน้าแบบเบาสบาย อยากให้ความรักครั้งนี้เป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ ไม่ใช่รักแบบเดิมที่เจ็บช้ำแบบเดิมนะ ความรู้สึกของคุณคืออยากให้มันจบแบบดีๆ หรือเริ่มแบบดีๆ คุณไม่อยากอยู่ตรงกลางอีกแล้วอะ ไปต่อกันที่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรากัน <coughs> กองนี้มวลอารมณ์ของเขาหนักกว่านะ พี่หมอจะอธิบายแบบแทงใจนิดนึง แต่มันก็ถูกต้องนะคะ ตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าเขาเคยพลาดอะไรไป เขาเคยเลือกที่จะไม่เลือก เขาเคยผลักคุณออกไป เพราะเขาไม่มั่นใจในความสัมพันธ์และตัวเขาเอง แต่ตอนนี้เขาเริ่มเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์นี้ชัดขึ้นแล้วนะ อืม ตัวเขาอะอยากเริ่มใหม่ แต่ยังติดที่อดีต เขายังห่วงภาพ ยังเสียใจกับสิ่งที่เกิดเกิดเกิดขึ้นมาก่อน เขากลัวว่าถ้ากลับมามันจะเจ็บเหมือนเดิม เขารู้สึกว่ารักคุณมากนะ แต่กลัวว่ามันจะไม่พอ ตอนนี้เขาปิดหัวใจมากแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่เพราะไม่รักนะ มันเพราะว่ากลัวตัดสินใจผิด ตัดสินใจพลาดมากกว่า เขาไม่รู้จะเดินต่อยังไง ไม่รู้จะถอยยังไง ก็เลยเลือกให้มันครึ่งๆกลางๆ แล้วก็หยุดทุกอย่างไว้แบบนี้แหละ ความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ เขาแค่อยู่กับสงครามในใจตัวเขาเองนี่แหละค่ะ ความสัมพันธ์นี้คืออะไร ก็เป็นไพ่ที่สวยที่สุดในกองนี้แล้วล่ะนะ และก็เป็นคำตอบของทั้งหมดของรักนี้ ความรักที่ชนะด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยเหตุผล มันคือความสัมพันธ์ที่ใครก็แทนไม่ได้ ต่อให้ห่าง ต่อให้ตัด ต่อให้เปลี่ยนชีวิต พลังระหว่างคุณกับเขาก็ยังอยู่ รักครั้งนี้อ่อนโยนกว่าอารมณ์นะ ความผูกพันนี้ก็ลึกกว่าเหตุผลด้วยค่ะ แต่ที่สำคัญน่ะ ให้เปลี่ยนพลังงานจากการพลังงานของคำว่าการบังคับนะ เปลี่ยนเป็นพลังของการให้อภัย กองนี้ไม่ใช่คู่ที่จะวิ่งหากัน แต่เป็นคู่ที่ยืนอยู่ในใจของกันและกันเสมอ ใดๆคือ คุณน่ะเหนื่อยจากความรักครั้งนี้มาหลายครั้ง แต่คุณก็คิดหลายครั้งเหมือนกัน ว่าจะไป และทุกครั้งที่คิดว่าจะไป หัวใจก็บอกให้ลองใหม่ ส่วนเขาก็รักคุณมาก แต่กลัวว่าความรักครั้งนี้จะทำให้คุณเจ็บ เขาก็เลยเลือกที่จะปิดตัว เลือกที่จะเงียบ เพื่อไม่ทำร้ายกันทั้งคู่ ผลสุดท้ายก็เลยเจ็บทั้งสองฝ่ายค่ะ นี่คือรักที่ไม่กล้ารักแบบเต็มที่ เพราะฉะนั้นน่ะ รักเนี้ยต้องแพ้กับหัวใจนะ ไม่ใช่อีโก้นะคะ คำแนะนำนะ อย่าเพิ่งคุยเรื่องสถานะ ให้คุยเรื่องความรู้สึกก่อน อย่าคาดหวังคำสัญญา ให้ดูการกระทำไปก่อน อย่ารีบร้อนตัดสินใจ ความรักเนี้ยต้องเป็นแบบ slow burn ถ้าอยากกลับมาต้องเริ่มแบบช้าๆ ไม่พุ่งชนเหมือนครั้งก่อนๆนะ รักนี้ท่องไว้ ไม่ต้องวิ่ง แต่ต้องเดินอย่างเข้าใจนะ คุณน่ะไม่ได้รอเพราะอ่อนแอหรอก คุณรอเพราะเชื่อในความรักที่ตัวเองยังรู้สึก แล้วก็เชื่อว่าถ้าเราจะเริ่มกันใหม่ มันต้องเป็นรักแบบที่เราไม่ทำร้ายกันอีกแล้ว